สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ตอนนี้อยู่กับเราสองคนครับ
ครับผม ดีเจเดนะครับแล้วก็ดีเจเลิฟนั่นเองนะครับนี่คือ SEED Workshop นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ ถามความรู้สึกพี่เลยดีกว่านะครับ วันนี้มาเป็นวิทยากรคนแรกด้วยกับกิจกรรม SEED Workshop รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าเอ่อ วิทยากรคนแรกเนี่ยเขาต้องเลือกจากหน้าตาแน่ๆเลย
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่
อะไรนะฮะถึงชาว SEEDSPACE ที่กำลังชมพวกเราทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาล
ว่าถ้าอยากทำก็ทำเลยครับเดี๋ยวนี้ทำง่ายมาก สามารถทำจากมือถือก็ยังได้เลย ก็ทำไปก่อนตัดต่อง่ายๆ แล้วก็เอามาดูกัน ผมว่าเมื่อทุกเมื่อเมื่อใครก็ตามได้ทำแล้วได้ดู แล้วคนสมมติเพื่อนๆหัวเราะอย่างเงี้ย มันจะมีความสุขอ่ะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยให้ทำหนังนี่มันสนุกจังเลยเว้ย แล้วคุณก็จะอยากทำไปเรื่อยๆ แล้วก็คุณจะได้เรียนหนังหรือไม่ได้เรียนหรือจะได้ทำเอ่ออะไรในวงการหนังหรือเปล่า ขอเพียงแค่คุณรู้สึกว่าเออคุณรักที่จะทำมัน คุณสนุกที่จะทำมันผมว่า ไอ้ความสนุกนี่แหละมันจะพาคุณไปเอง มันจะมันจะนำความสามารถที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยออกมาให้คนอื่นได้เห็น และในที่สุดคุณอาจจะได้เป็นผู้กำกับคนหนึ่งก็ได้ ขอบคุณครับ
งั้น ติดตามกันได้ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับ SEED Workshop นะครับกับที่นี่ที่เดียวที่ SEEDSPACE นั่นเองครับครับ